พอดีวันนี้อาจารย์เคียงได้มีโอกาสมาที่วัดถ้ำระฆัง ซึ่งวัดถ้ำระฆังเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านวังตำมน ไหนๆก็มาวัดถ้ำระฆังแล้วอาจารย์เคียงก็ เลยมาถึงบริเวณซึ่งเป็นลานหินกว้างๆตรงนี้ ซึ่งบริเวณลานหินกว้างๆที่อยู่ด้านหลังอาจารย์เคียงเนี่ยเขาเรียกกันว่าคอกควายยายหลง ยายหลงเป็นใคร ยายหลงก็คือเมียตำมนไงครับ ฉะนั้นบริเวณนี้จึงมีบ้านวังตำมน ตรงนี้เป็นคอกควายยายหลง เขาบอกว่าตำมนกับยายหลงเนี่ย เป็นคนกลุ่มแรกๆที่มาฮักล้างถางพงมาบุกป่าฝาดงสร้างที่อยู่ทำกิน สร้างที่อยู่อาศัยกัน ตอนแรกๆก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา มีอยู่วันหนึ่งตำมนก็ชวนยายหลงไปทอดแห่กันที่ลำห้วย ซึ่งอยู่ข้างๆนะครับ บริเวณนี้มีลำห้วยอยู่หนึ่งสาย ตำมนก็บอกแม่มึงแม่มึง ปิ้งปลากินกันเถอะ ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว ยายหลงก็กิ้งเอาก้อนหินเอามาทำก้อนเส้าขณะที่ปิ้งปลาไปปิ้งปลามาปรากฏว่า ก้อนหินที่กลิ้งขึ้นมาทำก้อนเส้าอ่ะ เกิดละลายครับผม แล้วไม่ได้ละลายธรรมดาครับ ละลายเป็นทองคำทุกก้อนเลยตำมนก็ยายหลงก็ดีใจโอ้โห นี่เรามาเจอทองคำอ่ะนี่ ตำมนก็บอกยายหลงว่าแม่มึงแม่มึงอย่าดังไปอย่าดังไปก็เลยช่วยกันเก็บก้อนหินที่อยู่ในลำธารน่ะมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆก้อนนะครับขึ้นมาแล้วก็ทำการเผา เขาบอกว่าตำมนก็ยายหลงอ่ะ กลับไปเอาล้อกลับไปเอาเกวียน สำรับมาขนทองคำอ่ะกลับไปบ้าน เขาบอกว่า ล้อของตำมนล้อของยายหลงอ่ะบรรทุกทองหนักจนกระทั่ง หินน่ะยุบเป็นทางๆเลยครับ ร่องรอยล้อยุบเป็นทางๆน่ะยังปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้คอกควายยายหลงเนี่ย เสารั้วคอกควายเนี่ยทำด้วยทองคำทุกต้น
ไม่เหลือแล้วแหละ
ตะลุงงัวตะลุงควายทำด้วยทองคำทุกต้น
ขุดปะ
ซึ่งตำมนก็ยายหลงเนี่ยมาทอดแห่ซึ่งมันมีลำคลองลำห้วยอยู่ตรงนี้ ตำหมอสองคนมาทอดแห่ ทอดแห่ได้ปลาบ้างเล็กน้อย พอเที่ยงวันก็เลยปิ้งปลากินกัน ยินหลงอ่ะไปกิ้งก้อนหินที่มีอยู่ในลำธารมาทำก้อนเส้า
มันเจ้ายังไง
หนัง
สามเศร้าอะ
ก้อนก่อไฟไปก่อไฟมาปรากฏว่า หินก้อนเส้าเนี่ย ละลายแล้วละลายเป็น ทองคำดังไปดังไปว่าแล้วก็ช่วยกันขนก้อนหินที่มีอยู่ในลำธารอ่ะมาเผา ปั้นเตาสำหรับเผาทองคำโดยเฉพาะเขาเรียกว่าเตาถลุงทองคำโดยเฉพาะมองข้างนอกเหมือนเตาเผาถ่าน แต่เขาบอกว่าตำมนยี่หลงอ่ะปั้นเตาขึ้นมาเพื่อที่จะถลุงทองคำ ที่นี่พอถลุงทองคำได้เสร็จเรียบร้อยตำมนกลับไปเอาลอเอาลอมาบรรทุกทองคำ ปรากฏว่าเนี่ยแผ่นหินที่เห็นอยู่เนี่ย ยุบเป็นทางลอยาวเป็นกิโลกิโล เพราะมันนักอะไร นักทองคำตำมนยีหลง
ลูกควายตัวไหนวะแบกไม่ได้อะ ไปดูลำธารอาจารย์ไปขนทองกัน ไปกระเป๋าพร้อม
เดี๋ยวอาจารย์เคียงจะพาทุกๆคนนะครับไปดูซิว่า รอยล้อของตำมนยายหลงที่ลากทองคำอ่ะมันนักขนาดไหนแล้วมันยุบขนาดไหนเดี๋ยวตามอาจารย์เคียงมาครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดแต่เกิดมาแล้วประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยปี
มันไม่เหมือนที่ล่าแรงเนี่ยอาจารย์
ศิลาแลงเนี่ยเวลามันอยู่ใต้ดินมันทำไม
อ่อน
มันอ่อนนุ่ม ฉะนั้นมันยุบได้ไอ้ลานที่เห็นลานกว้างเมื่อกี้บอกว่าคอกควายยายหลงเป็นตะลุงงัวตะลุงควายทองคำหมด จริงๆไม่ใช่มันคือลานตัดศิลาแลง
อยากไปเดินดูเตาเผา
เมื่อกี้มีถ้ำระฆังทั้งนี้จะมีถ้ำเขาฟาง
เขาเช่ารถเปา
เขาจะเอาหินปูนมาเผาไฟแล้วตำให้เป็นผงจากนั้นก็บรรทุกเข้าศรีสัชนาลัยบรรทุกเข้าสุโขทัยฉะนั้นบริเวณนี้คือโรงงานผลิตปูนซีเมนต์ที่เก่าที่สุด ถลุงทองคำของตำมนก็ยี่หลงที่หลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน แต่จากการขุดสำรวจโดยเจ้าหน้าที่โบราณคดีในนี้ไม่มีแม้แต่เศษซากทองคำไม่มีอะไรสักอย่างเดียว
นู่นนะฮะคนไล่ไปก่อนนะฮะ
มีแต่เศษปูน เศษหินปูนที่เผาไฟแล้วหลงเหลืออยู่
เฮ้ยจาน ใบไม้หัก
แต่ฉะนั้นมันไม่ใช่เตาถลุงทองคำแต่มันเป็นเตาเตาเผาปูนเพื่อเอาไปทำปูนซีเมนต์สูตรโบราณ
จาน ถ้าผมเข้ามุดเข้าไปแล้วอุ้ยจานพัง
โอ้ย พัง ไม่ได้มีแค่เตาเดียวเห็นที่นู่นไหมนู่นด้วยเห็นไหม
โอ้พระเจ้ามีอีกอันนึงรู้นะ
บริเวณนี้มีเป็นร้อยเตา พี่วิทย์เจอที่กงไกรลาดซึ่งกงไกรลาดไม่มีภูเขา
เผาเนื้อ
ไม่ได้ แต่บ้านกงเผาหอย
จานไม่ลง
เอาหอยไปไหมครับ
เพราะ หอยกาบหอยโขงหอยอะไรก็แล้วแต่เปลือกมันอ่ะเอามาเผาแล้วมาตำอ่ะมันเป็น เป็นปูนเหมือนกันก็เผาจากหินเลยของเขาอ่ะใช้หินบ้านเราใช้หอย บ้านเราชอบหอย้มากกว่าหินไง
เย เย้